ใครที่หารถอีโก้คาร์ใช้ประหยัดน้ำมันด้วยผ่อนถูกด้วยเชิญทางนี้เลยค่ะ วันนี้หมิวมีมาแนะนำสองคันเป็นเจ้า NISSAN MARCH เนาะและที่สำคัญจองเพียงแค่ เก้า บาท โปรโมชั่นอีกเพียบ มาดูกันว่ามีคันไหนบ้าง เริ่มต้นที่คันแรกกันเลยค่ะ เป็น NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง นะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่า คันนี้สีดำเดิมโรงงาน กระจังหน้าเป็นแบบว่าโฉมใหม่และปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ คันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์พร้อมกับไฟ daytime นะ สวยๆเลย และที่สำคัญคันนี้หมิวแต่งล้อแม็กมาให้แล้วไม่คิดเงินเพิ่มนะ ลงมาถึงด้านหลังกันบ้าง NISSAN MARCH เป็นทรงแบบแฮชแบ็กห้าประตูเนาะ สามารถขนของก็ได้ขนคนก็ได้ เบาะสามารถพับได้เก็บของได้เพิ่ม มีห่วงให้ดึงตรงนี้นะคะ เป็นรถเล็ก ขับง่ายในเมืองและต่างจังหวัดเนาะซอกแซกง่าย เรามาดูถึงภายในกันบ้างค่ะ จะบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยมากๆ ตากล้องมานี่เลย อ่าสตาร์ททีเดียวติด คันนี้ไมล์เพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น และที่สำคัญ คนผู้หญิงผู้ชายขับได้หมดเลย เพราะว่าเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายมากๆ แอร์เย็นเพลงเพราะ ภายในสวยสะอาดน่าใช้มากๆ อยากผ่อนสบายๆหน่อย คันนี้เลยค่ะ เป็น NISSAN MARCH หนึ่งจุดสอง ปี สองพันสิบสอง แต่สภาพสวยพร้อมใช้นะ ถึงปี สองพันสิบสอง ผ่อนเพียงแค่ สี่พัน ตลอดอายุสัญญา คันนี้มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ไม่ต้องน้อยใจ คันนี้ผ่อนถูกแต่หมิวก็แถมล้อแม็กให้ มือจับประตูแบบโครเมียม แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างนี่ก็แถมมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย เป็นทรงแฮชแบ็กห้าประตูเหมือนกัน ซึ่งเบาะก็พับได้ หกสิบ สี่สิบ เช่นกันนะ สามารถเก็บของได้ขนของได้ เนาะขนคนก็ได้ รถเล็กสวยน่าใช้ประหยัดน้ำมันด้วย มาถึงภายในกันบ้าง เลขไมล์คันนี้ อืมไม่เยอะนะ เพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นพัน โลเท่านั้น แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันนะ ถึงจะผ่อนแค่ สี่พัน แอร์ก็เป็นแอร์แบบเบาะออโต้ว่ากี่องศา แล้วคันนี้พิเศษขึ้นมาหน่อยก็คือมีจอพร้อมกล้องถอยหลังให้แล้ว มือใหม่หัดขับไม่ต้องห่วงเลย ขับง่ายมากๆ เพราะว่ามีกล้องให้แล้วเนาะท่านใดที่สนใจนะคะ จะเลือกผ่อน สี่พัน หรือผ่อน หกพัน เลือกได้เลย คันนี้เป็นมาร์ชปี สองพันยี่สิบเอ็ด ส่วนคันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง สามารถมาดูรถได้ที่กรุงเทพเกษตรนวมินทร์แต่ใครไม่สะดวกมามิวสามารถเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงหน้าบ้านไม่ว่าอยู่จังหวัดใดของประเทศไทยมิวสามารถส่งรถได้หมดเลยนะเดี๋ยวลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันทั้งคู่เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง แล้วก็ผ่อนแค่ สี่พัน กับ หกพัน บาทในที่สนใจมิวมีแค่ สอง คันเท่านั้น รีบๆนะคะ อย่าช้าติดต่อมิวได้เลยค่ะ